เพื่อนๆชาว Socialcam เราจะมาดูของกันนะว่าน้ำซื้ออะไรมาบ้างนะ อันนี้เอาที่ซื้อมาใช้เองนะคะ ซื้อมาใช้เองก็จะมีนี่ อันนี้เป็นผ้าขนหนูนาโนนะจ๊ะ นี่ดูลายด้วย นี่ คิตตี้ เห็นไหม ผืนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองนะผืนใหญ่อยู่เหมือนกัน แล้วก็ซื้อกระเป๋านักเรียนให้ฝนนะคะ นี่ เต่าทองมันเซลล์นะคะเพื่อนๆ ดูพวกเขาดูเลย นี่เลือกสีแดงมามีส้มมีเขียว แล้วก็มีแดง นี่น้ำเงิน น่ารักดีนะคะ สองร้อยเองนะ ปกติมันขายอยู่สามร้อย แล้วได้ฝนก็ได้รองเท้ามาด้วย นี่รองเท้า รองเท้าน้ำก็ได้รองเท้ามานะ รองเท้าแตะถูกมากเลย คู่ละเจ็ดเก้าเอง สองคู่ร้อยห้าสิบนะจ๊ะดู แล้วก็นี่นี่ใส่รองเท้าใส่อยู่บ้าน หน้าบ้าน เออ ก็ ซื้อ นี่ ขนตา ซื้อมากล่องหนึ่งเลย เพราะว่าใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวเลย นี่ นี่นะจ๊ะ ถ้าสนใจอยากได้ก็สั่งก็โอเคนะ พี่น้ำก็แบ่งขายได้ แล้วก็อันนี้ก็คือสินค้าที่จะเอามาขายเนาะต่อไป นี่นะคะ เป็นนี่ ตัวนี้นะมันเป็นพวงกุญแจนะคะ หมีเห็นเปล่า นี่หน้าหมี นี่อย่างนี้นะ มีสีนี้นะคะ แล้วก็ สีนี้นะ นี่เป็นมุกนะคะ นี่อย่างนี้ข้างหลังเป็นกุชชี่ แล้วก็มีสีนี้ นี่ สีนี้ ก็มีสีนี้ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะว่าข้างในมันเป็นยังไง นี่นะคะ มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีน้องหมี น่ารักนะคะ นี่อย่างนี้ ข้างหลังเป็นพวงห้อยนะคะ ห้อยโทรศัพท์ก็ได้หรือห้อยพวงกุญแจก็ได้นะ ห้าสิบบาทนะจะถูกมากๆเลย มีแค่สี่ตัวนี้นะคะ รีบๆสั่งกันนะจะส่งแล้วหลังปีใหม่แหละ เออ ก็จะให้ดูสีเขียวสีเหมือนกันทุกเลยแหละนี่ นี่ตัวสีเขียว เป็นที่ห้อยอย่างนี้นะคะ น่ารักนะจ๊ะ ห้าสิบบาทเองนะ แล้วก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะจ๊ะ รู้เปล่า พี่น้ำก็หาของมาขายถูกๆ แล้วก็ต่อไปเป็นกล่องนี่ กล่องแล้วก็มีกุญแจด้วยนี่เห็นไหมที่ใส่ตังค์ มีสีนี้นะ แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีฟ้า นี่กล่องรูปหัวใจนะคะ นี่ นี่ นี่นะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งเป็นอันนี้ นี่น้องหมีนี่ แล้วก็นี่ นี่รูปนี้นะจ๊ะ มีกุญแจล็อกทุกอันนะคะเพื่อนๆ นี่อันละยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่นะของถูกเวอร์ นี่แล้วก็ นี่อันเนี้ยน่ารักมากเลยเห็นแล้วชอบชอบนี่ ซื้อมาสองโหลเลย นี่เห็นไหม มันเป็นที่ใส่รูปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนนะ เป็นที่ติดรูปเออ เดี๋ยวจะหยิบให้ดู นี่ นี่อย่างนี้นะ นะเห็นป่ะ อันนี้ยืดได้ด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย หดได้ด้วย ถ้าเราอยากได้สูงเราก็ดึงขึ้นนะคะ นี่ ดูลาย ลายมันเยอะอ่ะ นี่ ดูนะ นี่มีกีตาร์ด้วย อันละยี่สิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะ อันนี้มีอันเดียว อันนี้ก็มีอันเดียวเนาะ พอดีลายมันน้อยอ่ะ แล้วก็มีน้องหมีแบบนี้ อันนี้มีสี่สีนะ แล้วก็มีเด็กผู้หญิง แล้วก็มี รถจ้ารถแบบนี้ แล้วก็นี่อันนี้มีอันเดียวนะ ก็มีรองเท้า แล้วก็มีน้องช้าง น้องช้าง น้องช้าง แล้วก็มีน้องกบ กบ กบ กบนะจ๊ะ กุญแจเนี่ยอันนี้มีอันเดียวนะ สนใจ เดี๋ยวพี่น้ำจะลงรูปใน Instagram หรือว่าใน ไลน์ หรือว่าใน Facebook นะจ๊ะ สะดวกทางไหนเข้าไปดูนะจ๊ะ ว่ามันมีลายอะไรบ้าง คือบางชิ้นก็มีอย่างละชิ้นเองเนาะ น่ารัก เห็นไหม นี่ อันละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ต่อไป มีน้องทักมาเยอะเลย ไอตัวต่อ ตัวต่อบ้านอ่ะ เออ บ้านที่น้ำต่ออะ ต่อเล่นกับฝนน่ะ เออ น้ำก็ต่อเล่นหมดแล้วแหละ เออ นี่ก็จะซื้อมาขายนะจ๊ะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นรูปห้องนอน เห็นไหมเนี่ย ห้องนอนแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวจะลงรูปใน Instagram ในตามทุกทางนะ ที่เพื่อนๆเข้าไปดูกันได้นะคะ อันละห้าสิบบาทนะคะ เป็น สามดี สามมิติ นี่เป็น Angry Bird เห็นไหม Angry Bird น่ารักมากเลย อันนี้เป็น Snow White นะคะ อันนี้ Snow White เห็นไหม อันนี้มีสองอันนะ อันนี้มีสองอัน อันนี้ซื้อมาสองอันนะคะ เพื่อนน้องๆ น้องๆชอบไง สั่งกันเข้ามา แล้วก็ต่อไปอันนี้คุ้มมากเลยนะคะ มีสองหลังเลยนะ ในอันนี้เห็นไหม นี่นะคะ น่ารักนะ ต่อออกมาสวยเลย แล้วก็นี่ อันนี้ที่น้ำเคยต่อให้ดูนะคะ หลังนี้กับหลังนี้ เห็นไหม ห้าสิบบาทได้สองหลังเลยนะ อันนี้คุ้ม อันนี้น่ารักมากเลยบ้านกังหันดูสิ เห็นปะ มีสามอันเลยเห็นไหม แล้วก็ต่อไปนี่บ้านเห็ดนี่มีบ้านนี้ด้วย อันละห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆ ยังไม่รวมค่าส่งเนาะของที่พูดไป ค่าส่งก็คุยกันทีว่าสั่งกันเยอะหรือเปล่า ต่อไปมันเป็นอายแชโดว์อายแชโดว์ที่น้ำใช้นะคะ น้ำชอบใช้แบบนี้เพราะว่ามันติดทนมากๆเลยนะ แล้วมันก็เงาวิ้งสวย ก็ซื้อมาใช้แล้วก็ซื้อมาขายด้วยนะคะ นี่เป็นนี้ มีสามโทนนะที่เอามา มีอย่างละสองตลับเองนะคะ นี่แบบนี้นะ นี่โทนที่หนึ่ง นี่ แล้วก็โทนที่สอง นี่มันสวยมากเลยนะ ดู นี่ มีหกสีนะคะ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะจ๊ะ นี่มีสองอันนะ รีบๆสั่งเข้ามา หมดก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ นี่ อันนี้สีนี้ นี่อันนี้สวยสีฟ้าน้ำทะเลที่น้ำชอบใช้เห็นไหมวันศุกร์ตาริงริงมีอย่างละสองอันนะคะเพื่อนๆ เออ ตาก็มีเบอร์เดียวที่น้ำใช้เอง เบอร์นี้เป็นแพรจะอะไรยี่สิบบาท แล้วก็ต่อไปจะเป็นถุงหิ้ว นี่ถุงหิ้ว ถุงหิ้วนี้ไซส์เล็กนะคะ นี่ อันนี้ไซส์เล็กนะ สิบห้าบาทนะคะ ไซส์เล็ก อันนี้ไซส์ใหญ่ แบบนี้นะคะ ยี่สิบมันแตกต่างกันเยอะนะ นี่เห็นไหม ใหญ่กับเล็ก นี่ ลายนี้ก็มี ลายนี้ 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 มีแค่นี้นะคะ ลาย แล้วก็มีอย่างละใบด้วย น้ำลองซื้อมาขายก่อน ถ้าขายดีก็จะซื้อมาสั่งกันดูนะ นี่นี่ เล็กสิบห้านะคะ ใหญ่ใบละยี่สิบนะจ๊ะ นี่มีแค่นี้นะคะ ลาย เออ ก็แค่นี้นะ ของที่จะขาย ก็โอเค ไปดีกว่านะ คลิปนี้ยาวแล้ว ลืมอุดหนุนกันนะจ๊ะ สั่งเข้ามาแอดไลน์พี่น้ำหรือจะลงรูปให้ดู โอเค คลิปนี้ก็ไปแล้ว วันนี้หยุดนะ บ๊ายบาย